สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่พวกเราชาวนาสตูดิโอนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน Minecraft Pixelmon เนี่ยครับเอ้ยเจอวัวว่ะเฟิร์ส
ต้องไงวะ
เนี่ยวัวเนี่ยที่เขาบอกว่า Miltank อ่ะมันได้ตีแล้วได้เนื้อวัวครับแล้วก็สามารถเอานมวัวได้ด้วยมั้งลองดู
โอ้ยทำไมเลือดกูลดเนี่ย
เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะฮะ เฮ้ย อ้าว อ้าว แล้วเอ้า แล้วถังหายอันนึงอ่ะ ไอชิบหาย ถังหายเลย Miltank หนึ่งตัวจะมีนมวัวหนึ่งตัวหรือเปล่า อ่ะแล้วตอนนี้เราอยู่ใน part part ที่ยี่สิบสามนะครับผม เอ่อเอาอันนี้มาสู้ดีกว่า อืม Quick Attack
เมื่อกี้อยู่ๆว่าตายเฉยเลย
อู้ Feint Attack Fire Spin โอ้ตีไม่เข้า โอ้ยตายแล้วตายตายตาย Pokémon กูตาย เอาอันนี้มาสู้แทนครับ โอ้ยแม่งเหยียบฟาร์มข้าวกูไอ้สัส โอ้ยไม่เห็นได้เนื้อวัวเลยวะ ได้แต่อะไรไม่รู้ ได้แต่หนังวัว ฟาร์มข้าวกูเอ้ยนี่ไงเนื้อเอ้ยไอ้นมอ่ะ เฟิร์ส
ฮะ
ได้นมวัวด้วย
ตีตัวอะไร
ตีไอ้วัว Miltank อ่ะ Miltank มันจะได้นมวัวเว้ย
มีแทง
เฮ้ยเจ๋ง
แล้วเอาไปทำอะไรได้
ก็ทำยาเพิ่มเลือด Pokémon ได้ไง
อ๋อเหรอ
อืมนี่ไง
อ๋อ
ใช้ข้าวหนึ่งอันแล้วก็ขวดเปล่า แล้วก็ แล้วก็ นม โอเคเรียบร้อยครับเรา ได้รู้วิธีหานมแล้วครับส่วนเนื้อวัวนะครับเขาบอกว่าหาจาก Miltank หรือเปล่า Miltank เหมือนกันมั้งครับ เฟิร์สไม่เก็บฟาร์มไอ้นี่วะ ไอ้ฟาร์มลูกแก้วอะ
อะไรคือฟาร์มลูกแก้ว
ไอ้เนี่ยไอ้ฟาร์มลูกทำโปเกบอลอะ
กูอยู่ไหน อยู่ในป่าดงดิบ
เอาอาหารมา ยี่สิบอันพอครับ เขามีน้องหนึ่งเขาบอกว่าเทพเลเวลเจ็ดสิบครับคุณเฟิร์ส
เฮ้ยกูเจอตัวไอ้นี่
เทพเลเวลเจ็ดสิบแต่ว่า อ่ะเอา เทพเลเวลเจ็ดสิบแต่ว่าเราจะเจอเทพได้ยังไงก็ไม่รู้อะ เออ ตายเลยหำ นี่นกเวน เราจะไปหา Miltank กันดีกว่าครับ เดี๋ยวขอฟื้นเลือด Pokémon ตัวนี้กัน อยากไปหา Fire Stone นะ Fire Stone มันจะอยู่แถวๆลาวาครับคุณเฟิร์ส
อะไรครับ
ครับผม ลาวาเราต้องไปขุดเอาครับ
อุ้ยตายเลย
โอเค
ไก่กันจับขึ้นไง
เดี๋ยว เอ่อ ผมขอเก็บเวล Pokémon ก่อนแล้วกัน เออ อยากเอาไอ้เต่านี่เก็บเวลเหมือนกันนะเนี่ย จะไหวเปล่าวะ โอ้โห พืชกับไฟคงไม่ไหว ต้องเอาไฟกับไฟไปตีกัน Quick Attack อ่า โอเค
เฮ้ยโอ๊ตเอาเว็บ Pokémon มาให้กูใหม่อะ
ฮะ
ไอเว็บที่ดูการเปลี่ยนร่าง Pokémon
ทำไม
ขอหน่อย
กูก็จำไม่ได้ละ
ขอหน่อยครับ
ก็กูจำไม่ได้ครับ
ขอหน่อยครับ
ไอสัตว์กูจำไม่ได้ครับ เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวกูไปหาให้ครับ
ขอหน่อยครับ
เดี๋ยวกูไปหาให้ครับ ไอสัตว์
ขอหน่อยครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะ เอ้า โดนท้ายนะครับ เออ ไปที่ เอ่อ ไอ้นี่ดีกว่า ไปที่ป่านั้นเหมือนเดิมดีกว่าครับ เราจะไปหา Pokémon กัน เอ้ย ไปตี Pokémon กัน ไม่ใช่ไปหา จริงๆก็อยากไปหาเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำ เอ้ย เจอมิวแท้ง เดี๋ยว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 มิวแท้งมานี่สิ มาให้ข้าเก็บนมหน่อย เอ้ย เก็บไม่ได้ เอ้ย เก็บได้ เก็บได้ แต่ว่านมอยู่ที่ตัวมัน เราต้องตีมันด้วยนี่หว่า เอา Pokémon นี้ไปตีครับ Quick Attack ไปครับ ว้าไหวอยู่ครับ เวลห้าเองมิวแทง ไม่เท่าไหร่ครับ โอเคครับ ได้เนื้อวัวแล้วก็ อ้าว แล้วนมกูอะ กำนม ไอชิบหายนมไม่ดับ โอ้ไม่ ถังกู ปล่อยมันไปก่อนนะครับอย่างงี้ เราไปไอ้นี่กันดีกว่า เอ้ย ไอ้แกะเวนนี่มึงท้ากูได้ไงเนี่ย ไปจับ Pokémon ดีฝ่า เอ้ย ไปหา Pokémon ตีดีฝ่า เอาขี่ไม่ได้ ทำไมขี่ไม่ได้อะเฟิร์ส ไม่เปิด
กูรู้อ่ะ
เดี๋ยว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 เพิ่มเลือด Pokémon ก่อนสัตว์โอเค เรียบร้อยครับ เพิ่มเลือดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องมีข้าวหนึ่งอัน แล้วเราก็มี เอ้า ถังมาไงวะเนี่ย โอเค วางข้าว ขวดเปล่าทำไงวะ ต้องเอาใช้ต้องใช้กระจกอะไม่มีกระจกอีก กำเลย โอเค เราไปหา เราไปตี Pokémon กันดีกว่า เจอมิวแท้งนะครับ เอาไว้ก่อนนะมิวแท้ง แล้วก็มีน้องเขาบอกมาว่าไปเฟิร์สเขาเขาบอกว่ามิวมิวทูอ่ะ
บอกว่าอะไร
หาได้ตามป่า jungle นะ
ป่า jungle
เอ่อ ไอป่าที่ต้นไม้มันสูงๆอ่ะ ในป่านั้นจะมีมิวทูครับเขาบอก เอาไว้เดี๋ยวเรามาหาครับรอมีโปเกบอลก่อน
เฮ้ยโอ้กูเจอบอส เจอบอส เวลสี่เก้า
ก็ตีดิครับเจอบอสก็ตีดิ
โดดูโอ
ตัวอะไรอ่ะ ก็ตีมันไปดิ อันนี้เดี๋ยวผมบินหา
จับแม่งเลย
เก็บเวล Pokémon แบบ บินบินเก็บเวล Pokémon อ่ะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยสี่เก้าเลยเหรอเนี่ย โอเคครับเราตีมันหน่อย โอ้มันตีโหดเหมือนกันนะเนี่ย Wing Attack ครับ Dragon Tail เออ Dragon Tail
เฮ้ย
อาหารมังกรไฟ
ได้ Master Ball
ฮะ
ได้ Master Ball Thunderstone กับ Ever Stone
Master Ball
เออ
เฮ้ยเก็บไว้ เอาไว้จับมิวดีกว่า Master Ball อ่ะ เก็บไว้ก่อน
โคตรโอเลยได้ Ever Stone กับไอ้นี่ด้วย Thunderstone
จริงไงได้อะไรอีกอันหนึ่งนะ
เออ Ever Stone กับ Thunderstone
Thunder Stone กับอะไรนะ
Ever Ever
Ever Stone มันคืออะไรวะ
ไม่รู้
มันเอาไว้เปลี่ยนร่างเหรอวะ Ever Stone เดี๋ยว
ไม่รู้
เออ ถ้าได้ Moon Stone แล้วบอกกูด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวกูเดินหาแป๊บนึง ตีบอสเหรอ บอสเวลอะไร
สี่เก้าเอง
เฮ้ยเชี่ยได้ของดีจังวะ ไอ้ยะ
ไปหาบอสไปล่าบอสดีกว่า
ไอ้ยะได้ของดีเว้ยเฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วกูหาตีหาเก็บของอยู่แถวๆนี้ก่อน แล้วก็หาตีมอน Pokémon ด้วย เก็บเวล
เดี๋ยวกูจับ Pokémon พืชกับ Pokémon สายฟ้าก่อน
เออ บอสที่มึงตีนี่มันเวล เอ้ยมันธาตุอะไร
พืชพืช
แป๊บนึงอะ เจอ Pokémon อะไรไม่รู้ ท้ากูด้วย เวล up เลยว่ะ ห้าหกแล้วสแวมเพิร์ด ขอเดินหาพวกไอ้นี่ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้มันตัวอะไรอะ โกเลต นี่ Dragon Tail ไปครับโอ้ Dragon Tail แม่งโคตรแรงเลยว่ะ โอ้ สุดยอดอะ เวลจะ up แล้วฮะ เจอเวลห้าสิบหกแล้ว มีอะไรไหมเนี่ย เราจะหาไอ้พวกของไอ้นี่กันนะครับ ที่ที่มันคลิกขวามันจะได้พวกหินพวกนู่นนี่นั่นนะฮะ เดินหาก่อน เหมือนจะอยู่แถวๆนี้มั้งเท่าที่จำได้ ที่ตอนในคลิปก่อนเจอ แล้วไม่ได้เก็บไปอ่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนแรกมันเก็บยังไง โอ้ อืม งั้นเราไปเดินหาที่อื่นดีกว่า อืม ตัวเก็บเวลครับตัวนี้ อู้จะตายแล้ว อุ้ย โหดจุงเพย เออ ตายเลย นี่เอาเฮียนี่ไปสู้ดีกว่าครับ ทุบหัวมัน อ่า เป็นไงครับ นี่ครับ ล่วงไปดิ เวลอัพเลย ดากอนเทล เอ้ย ดากอนิตเราครับ อัพเลย ก็ไปหา Pokémon ตัวเจ๋งๆ หาบอส หาอะไรเงี้ย มันจะมีไหมอ่ะ บอสตั้งแต่เจอเวลเก้าสี่ตอนนั้นแม่งทำแม่งทำให้กูตายบอสเวน เออ แล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้ตีเบิร์นด้วยจริงๆอ่ะ กูติดพิษ
อืมใช่มึงติดพิษ
ติด ติดพิษไอ้บอสตัวนั้นมันก็เลยทำ เอ้า มันก็เลยทำให้เราไอ้นี่ โดนสองครั้ง เราก็นึกว่าติดพิษ เอ้ย เราก็นึกว่าตีมันตีเราสองครั้งครับ สรุปมันติดพิษครับผม
เฮ้ยทอม
ก็ขึ้นไปดูบนภูเขาดีไหมเนี่ย มันจะมีอะไรปะวะ อืม ไปสืบสวนครับ อืม เฟิร์ส เดี๋ยวเราว่าเราจะบินหาพวก เราบินไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วแบบพอ Pokémon ตายค่อยกลับมา ไม่ก็บินหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ที่อื่นเลย แบบเตรียมของให้พร้อมเงี้ยเอาไปทีเดียวอ่ะ อาหารเยอะๆหน่อย
โอ้
เพราะว่าเดี๋ยวต้องหาเทพ หาเทพหาอะไรพวกนี้ด้วย หามิวอีก เราต้องหามิวให้ได้ครับ Pokémon พลัง
มิวมีแล้วเหรอ
ในอะไรนะ ในเนี้ยเหรอ
มันมีแล้วเหรอเออ
มีแล้วมีแล้ว ไปดูคลิป
แล้วไอ้มาสเตอร์บอลเนี่ยมันจับได้แน่นอนใช่ไหม
คลิปของคนอื่นมาเห็นมีอยู่ อะไรนะ
มาสเตอร์บอลเนี่ยมันจับได้แน่นอนใช่ไหม
มาเตอร์บอล มา มาเตอร์บอล มาเตอร์บอล มันจะจับทีเดียวได้เลย ไม่ต้องลุ้นเลย
เหรอ
เออ มันสามารถจับทีเดียวแล้วแบบเข้าได้เลย ถ้าเราเจอมิวนะ เอาไว้จับมิว เอาไว้จับพวกทงพวกเทพอย่างเงี้ย น่าจะโอเคกว่า มาเตอร์บอล เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งไปใช้อะไร
จ้ะ
เอาไว้จับพวกเทพพวกมิว น่าจะโอเค เพราะมันจับยากไง เอ่อ เดินหาพวกไอ้นี่ก่อน ไอ้แสงวิ้งวิ้ง มันอยู่ที่ไหนนะ ให้เจอนะเว้ย ถ้าเจอนะเว้ย กูจะเอาของ จะมีไหมเนี่ย เอ้ย เจอแล้ว โอ้โหย ได้แผ่นเสียงไอ้สัตว์เอ้ย มันเป็น skill ใช่ไหมตกลง
เออ
แล้วมันจะเปลี่ยนเป็น skill ไงอะแผ่นเสียง
ลองกดใช้ Pokémon เนี่ย
มันใช้ไม่ได้อะ
เฮ้ยมันต้องแล้วแต่สายด้วยมัน Pokémon น้ำมึงไปใส่
เหรอ
skill สายฟ้ามึงก็ไม่ได้หรอก
อ๋อ เออตายเลย เหลือตัวเดียวแล้วที่เลือดเยอะๆ รู้สึกว่าดาร์คจะแรงกว่า แล้วดาโกนิตลงมาไงเนี่ย เข้าไปก่อน ใจเย็นลูก พ่อจะพาเจ้าไปเติมเลือด แต่เจ้ารอก่อนแล้วกันนะ แต่พ่อหาไอ้แสงวิ้งวิ้งอ่ะ อยากได้ Fire Stone อ่ะ ขี้เกียจไปขุดอ่ะ เดี๋ยวถ้าไปขุดเดี๋ยวค่อยลงไปขุดทีเดียว อืม เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเจอโปเกมอนแปลกอีกแล้ว
ตัวอะไร อะไรวะมันมันอาจจะแปลกสำหรับมึง
บาชื่อบากอน เป็นมันชื่อบากอนไหม
เหรอคือบาก้อนนะ
ไม่รู้ว่ามันมันจะแปลงร่างเป็นอะไร ไม่จับแล้วกันนะ บาร์บีกอน อืม ตัวอะไรดีวะ แมงป่อง
นั่นเลยสิ
เวลแมงป่องดีกว่า โอเค ธาตุมืดเจอธาตุมืดจะไหวเหรอวะ ไนเชด เออ ไนเชดแรงเลย แมงป่องกระดอครับ นี่เวลอัพเลย อ่า ตัวนี้เวลห้าสิบสอง ไนเชดไป แล้วก็เปลี่ยน Pokémon เอาไอ้นักสู้มาสู้แทนครับ Wake up ครับ นี่ครับ โอเค ขึ้นมาบน มีอะไรปะวะ คงไม่มีแล้วมั้งแถวนี้ ถึงมีก็หาไม่เจอ เออ อุ้ย อุ้ย โอเค งั้นเดี๋ยวเรา B กันแล้วกัน
โอ้โหบีด้วย
เรา B กันครับ
โอ้ตก
โอเคครับ โอ้ย แม่งบินติดภูเขาไอ้สัตว์เลย เดี๋ยว B กันครับ ย ไกลเลยอะ กลับบ้านกลับบ้านเรารักรออยู่
ครับ
เลอ เอ้ยร้อยเมตรร้อยเมตรบินแม่งเร็วไม่หมายเลย เฟิร์สอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
อยู่ไหน อยู่บ้านปะ
battle อยู่ ไม่ใช่
อ้าวไม่ได้อยู่บ้านเหรอ
ไม่ใช่ดิ
โอเคเติมเลือด Pokémon สีเขียวนี่มันเป็นกับโป skill Pokémon ไอ้นี่ใช่ไหม
พืช
แน่ใจเหรอมันเป็น skill ชัวร์ปะเนี่ย
หรือว่า
ไม่เห็นได้เลยวะ summary คืออะไรอ่ะ อ้าวมันไม่ใช่ปะไม่ใช่ของอันนี้ ไม่ใช่ จะเป็นของอันนี้ไม่ใช่จะเป็นของธาตุมืด ก็ไม่ใช่ จะเป็นธาตุไฟก็ไม่ใช่ สรุปแม่งไม่ใช่ทั้งอันเลยสีเขียวอะ
โอ้ย
เราลอง
ตายแล้ว
สีแดงกันบ้างครับโปเกมอนธาตุไฟแน่อ่าได้แล้ว skill Sunny Day ครับ skill อะไรไม่รู้ครับแต่เราต้องเอาหาไปแทน อิมอิมพิซซัน ครับผมโอเค สีอันนี้ล่ะธาตุมืดแน่เลย ไม่ใช่ อันนี้ล่ะไม่ใช่ธาตุพืชหรือเปล่า ไม่ใช่ครับหรือว่าจะเป็นธาตุน้ำ ก็ไม่ใช่ครับผม สงสัยจะเป็นธาตุสายฟ้า อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นธาตุอะไรเกี่ยวกับแมลงแน่เลยบั๊กเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะเป็นแมลงครับผม เอานมเก็บไว้ในกล่อง โอเคนมนมมีสามสามถังละ ข้าวเก็บโอเค โอเคครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ย ไปครับผม ไปไหนวะเนี่ย ไป ไปเวล Pokémon ต่อ ละกัน ไปเลยลูกพ่อ เดี๋ยวกูจะบินไปไกลๆนะเว้ยเฟิร์สไปหา Pokémon ตีแถวที่อื่นดีกว่า เพราะแถวนี้มันเริ่มเบื่อละไม่ค่อยมี Pokémon อะไรเลย ป่า jungle นี้เดี๋ยวค่อยมาหามิวแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า หาคือก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะมีหรือเปล่านะฮะ เดินดีกว่าครับ เออ ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไรครับผม เฮ้ย เฮ้ย เจอตัวอะไรอะ เฟิร์สกูเจอตัวอะไรไม่รู้ว่ะ
ตัวอะไร
มันชื่อว่า แม็กโชค ตัวคล้ายๆ
ตัวอะไร
มันเป็น Pokémon นักสู้ป่ะเนี่ย มีเข็มขัดด้วย เข็มขัดแชมป์อะ ตีแม่งเลยครับไม่กลัวมันเนี่ยครับ
จะรู้ไหมเนี่ย
อืม ทีเดียวล่วงเลยซ่า เอ้า มิวแทง ตีหน่อยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละ ขอหน่อย ขอหน่อย โอเคครับ drop ไอ้นี่ drop หนังแกะ เอ้ย หนัง หนังสัตว์ ไม่ใช่หนังแกะ หนัง drop หนังสัตว์นะครับผม แล้วก็ภูเขานี้จะมีอะไรหรือเปล่าวะ ตืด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  อืม เออ ไม่มีอะไรมั้งเนี่ยภูเขาเนี่ย โอเคครับ ไม่มีอะไรครับผม
หลังไม่มีอะไรหรอก
เออ ไม่มีอะไรเลย เดินหาในป่าหิมะมั่งดีฝ่า ไม่ได้ทำบอลมาเลยอ่ะ
มึงอยู่ไหนอะทีพีกูไปได้ปะ
ไม่ได้ทำบอลมา
มึงอยู่ไหนอะทีพีกูไปได้ปะ
ตายละ เออ กูอยู่ป่าหิมะ บินมาดิ บินหากูดิ
ว่า
ทำบอลมาก่อน เดี๋ยวจะทีพีมา ไม่ทำบอลมา
ไม่มีไม่มีอุปกรณ์ไม่มีคอร์สไม่มีอะไรเลย
ค้อนอยู่ในนั้นไง ค้อนอยู่ในนี่หมดแล้ว อยู่ในกล่องหมดแล้ว หาเอา อันนี้มันมิวแท้งอีกร่างหนึ่งแล้วเนี่ย อ้าว เดินมาใกล้ๆท้ากูซะงั้น กำเลย ตายซะมึง แผนที่ไม่มีอะไรเลย เอ่อ งั้นก็ อ่ะ โอเคครับผม คลิปนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกัน
<laughs>
เนอะ โอเคครับผม
อืม
ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พี่ว่าสโตนมันน่าจะเป็นไข่หรือเปล่า